โอ้โหหน้าตานี่น่ารักสุดๆอุ้ยน่ากลัวนะเนี่ยใครบอกว่าน่ารัก <laughs> ไม่เจ้านกโดโดอุ้ยโดนกินฮือ อย่า คำรามอุ้ยกัดหน้ากัดกัดสังหารอินโดแรปเตอร์โอ้โห เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ ยี่สิบ กันแล้วนะครับผมหายกันไปหลายวันกันเลยทีเดียวนะช่วงที่หายไปนี่พี่ก็ได้ทำการเตรียมความพร้อมของพวกไดโนเสาร์เพื่อจะเปลี่ยนร่างให้เป็นร่างสี่เตรียมจะไฮบริดหลายตัวกันเลยนะแล้วก็ในวันนี้ค่อนข้างจะพิเศษกันนิดหนึ่งจากต้นคลิปนี่ทุกคนจะเห็นว่าเราได้มีการปลดล็อกการต่อสู้ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆกับสัตว์ในปัจจุบันของเราหลายตัวกันเลยนะน่าจะเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวเดี๋ยวในวันนี้จะพามาดูว่าเรามีการปลดล็อกอะไรกันบ้างนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋วิวัฒนาการต่อสู้ในวันนี้นี่เลยเพื่อนโอ้โห นอกจากไดโนเสาร์เราก็ยังมีเจ้าตัวนี้ด้วยเป็นเจ้าหมีที่หน้าเหมือนหมาตัวนี้ออกมาเลยจ้า เจ้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโอ้โห เจ้าหมีหมาโอ้โห โอ้โหหน้าตานี่น่ารักสุดๆอุ้ยน่ากลัวนะเนี่ยใครบอกว่าน่ารัก <laughs> เจ้าแอมฟิไซออนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทกินเนื้อและกระดูกมีลักษณะที่เหมือนหมีและก็สุนัขล่าเหยื่อโดยการใช้เขี้ยวร่างกายนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหญ่ในยุคนั้นลองลูบดูซิโอ้โหคล้ายๆหมาเลยนะ ไม่มีการแบบเฮ้ยเขี่ยขาครับผมเฮ้ยอย่าให้มันโกรธโอ้ยมันขู่ครับผมอาหารของเจ้านี่ ไม่เจ้านกโดโดอุ้ยโดนกินฮือ เจ้านกโดโดขย่ำเรียบร้อยมาหมดไปตัวหนึ่ง <laughs> แม่ก็ถือว่าอืมเป็นสายนักล่าที่สุดโหดโอ้ยไม่อย่ากัดหัวฉันโอ้โหโดนกัดกินไก่เป็นอาหารด้วยนะ <laughs> มีพลังโจมตีไม่ค่อยจะเยอะท่าทางจะเน้นเลือดใช่ไหมสำหรับตัวต่อไปหน้าตาคล้ายๆกับช้างเลยนะออกมาเลยจ้า เจ้าไดโนทีเรียมโอ้โห ช้างยักษ์โบราณอุ้ยขาโคตรยาวนี่เจ้าตัวนี้นะครับผมก็เป็นแบบว่าช้างโบราณอยู่ในยุคไมโอซีนลักษณะงาของมันนี่จะไม่เหมือนกับช้างปัจจุบันนะเพราะว่างาของมันจะงุ้มลงแบบนี้แล้วก็โอ้โหโผล่มาจากขากรรไกรด้านล่างน่าจะกินพืชเป็นอาหารกินอาหารให้ดูหน่อยเพื่อน นี่แหละกินพวกใบไม้ สาเหตุการสูญพันธุ์นี่ไม่รู้อุ้ยกินทีที่แบบโคตรเยอะนี่ตัวนี้นี่เน้นโจมตีแรงนิดนึงด้วยนะเป็นธาตุหิมะสำหรับตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะชื่อเรปโตครีดัสเป็นเพอริโอซอร์ขนาดเล็กประมาณสามเมตรเจ้านี่รู้สึกว่าจะมีการโผล่ไปที่บริเวณแถวๆน้ำกร่อยแล้วก็บางครั้งจะเป็นน้ำจืดด้วยใช่ไหมน่าจะเพราะว่าหลบหนีจากพวกสิ่งมีชีวิตตระกูลเดียวกันแต่ขนาดใหญ่กว่าส่วนอาหารมาฉันก็กินปลาเนี่ยแหละอุ้ยล่าปลาเป็นอาหารโอ้โห หุ้ยพลังคลื่นน้ำของมันนี่สุดโหดโอเค อัปเกรดเลเวล อุ้ยเน้นเลือดเยอะตัวนี้ อืมสายแท้งสายถึกและในตอนนี้รู้สึกว่าพี่ก็จะมีการปลดล็อกน่าจะชื่ออันเนซอรัสถ้าอ่านชื่อไม่ผิดก็เป็นไดโนเสาร์กินพืชตัวเล็กๆระดับตำนานกันเลยนะได้มาจากกิจกรรมเดี๋ยวตัวนี้เราจะฟักกันให้ดูในทีหลังละกันนะแล้วก็ตอนนี้นี่เจ้าทาเปจาราของเรากำลังจะเป็นร่างสีครับผมเฮ้ย สัมมาเลเซซินมาเลยจ้า ทาเปจาราร่างสุดท้ายโอ้โห นี่เจ้าทาเปจาราสุดเท่ครับผมโอ้โหเป็นไงหน้าตาของมันก็เท่สุดๆจากร่างหนึ่งที่เป็นเหมือนค้างคาวแม่หน้าธรรมดาแบบนี้นะร่างที่สองลวดลายแบบนี้ร่างที่สามโอ้ยจนมาถึงร่างสุดท้ายเราอัปเกรดเจ้านี่เพื่อที่จะได้ทำการไฮบริด อืมเรียบร้อยครับผมตอนนี้นี่เป็นร่างเติบโตที่เต็มที่เรียบร้อยเราสามารถไฮบริดกับเจ้าโมโนได้เราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาที่เป็นไดโนเสาร์แต่ลำตัวที่เป็นนกเราจะพาไปดูการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นกันเลยดีกว่านะกิจกรรมที่เราจะเล่นโอ้ยสัตว์ประหลาดที่น่าสนใจ นี่มีโอกาสได้เป็นพวกการ์ดสิ่งมีชีวิตพวกนี้โอ้โหดูสิทุกคนแม่ นี่มีเจ้ากวางมีเจ้าระดับตำนานที่เราเคยมีแต่รู้สึกเจ้าช้างกับเจ้าหมีหมานี่โอกาสได้ค่อนข้างจะเยอะนะเอ้ยเอาตัวอื่นบ้างสิเพื่อนหมูป่าอะไรแบบนี้ก็ได้สำหรับตรงนี้ก็เป็นการแพ้ทางชนะทางนะอืมน้ำแข็งก็ต้องแพ้แม่ลักษณะเหมือนเป็นถ้ำไฟ นี่ตัวนี้อุ้ยมีเจ้านกระดับ Legendary เอาเจ้ากวางละกันแล้วก็ตัวต่อไปอืมแพ้ตัวนี้โอ้โหจัดไปเลยครับผมการต่อสู้ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอุ้ยเริ่มมานะครับผมเราขอทำการดูแป๊บหนึ่งมาชาร์จมันก็ชาร์จเหมือนกันเจ้าช้างตัวนี้โจมตีสองครับผมว้าวโอ้ยงวงสะบัดใส่หน้า เฮ้ยบังอาจมากเพื่อน เดี๋ยวเราจะต้องป้องกันหนึ่งชาร์จสอง แม่อยากจะเห็นท่าไม้ตายตัวนี้ไม่เอ่ยเฮ้ยโจมตีสองมาอีกโดนไปอีกหนึ่งครับผมเฮ้ยมันเปลี่ยนตัว โอ้ยเอาเจ้าตัวนี้มาครับผม อุ้ยใจเย็น อือหือบล็อกได้เอาเจ้ากวางมาก่อน อู้เราจะได้เห็นการต่อสู้ของเจ้ากวางโจมตีสามละกันแล้วก็ชาร์จไปสามเจ้ากวางควิดเลยเพื่อนว้าวหูยชนนกตายมากลับมาเจอกับเจ้าช้างอีกรอบหนึ่ง ดูสิมีพลังตั้งสี่ อุ้ยโจมตีสามครับผม ว้าวอุ้ยแรงอยู่กลับมาเป็นเจ้าหมาโจมตีสี่ครับผมอุ้ยกระทืบเท้าอุ้ยมีหลายท่าเหลือเกินนะ มาเจ้าหมีหมาถ้าไม่ตายอย่า คำรามอุ้ยกัดหน้ากัดกัด เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสุดยอดล้มดังมาก อุ้ยนี่มันเฮ้ยยังกับหืมหน้าตาเป็นกระรอกมีเกราะมีหางหนามโอ้โหยตายไหมเนี่ยหางหนามสะบัดเหือ ไม่น้องหมา โอ้โหเจ้ากวาง เดี๋ยวเราก็ชาร์จไปสี่เลยละกันแม่อยากจะเห็นท่าไม้ตายอีกตัวหนึ่งโจมตีหนึ่งครับผม เฮ้ยโอ้โหโดนแบบเบามากเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งต้องออกมาแล้ว โอ้โหเจ้าแรดโบราณไม่ตายไปเลยเพื่อนว้าเจ้าแรดโบราณยกขากระทืบหรือเปล่า ว้าวโอ้โหเรียบร้อย สุดยอดกระทืบเท้าโอ้โหโชว์ท่าผมแม่พี่นี่อยากจะได้เจ้าสล็อตโบราณระดับตำนานตัวนี้เหลือเกินแม่ตัวโคตรใหญ่เลยใช่ไหมหมุนสปินสิ่งมีชีวิตโบราณนะผมเฮ้ยจะได้เป็นตัวอะไรเอ่ยจุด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 เฮ้ยโอ้โห สล็อตโบราณจริงด้วยสมพรปากเหลือเกินโอกาสเท่าไหร่วะเนี่ยเราก็ยังได้อีกอือหือถือว่ามากับดวงจริงๆเลยนะนี่มันรู้สึกจะเป็นกิจกรรมได้กาลิมิมัสอ่าตัวนี้ก็อยากจะอัปเกรดเหมือนกันอืมรู้สึกว่าเราต้องใช้เป็นนกสองตัวใช่ไหมถูกกำหนดเอาไว้แบบนี้เฮ้ยทาเปจาราละกันตัวใหม่แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ละกันนะแม่ปิดบัญชีมาเลยจ้าทาเปจาราสุดโหด โอ้โหเลือดอย่างเยอะชาร์จไปก่อน เฮ้ยเจอเจ้าแองกิโรซอรัสหนามทุเรียนพลังโจมตีสองยังไม่จู่โจมมาผมป้องกันสองชาร์จหนึ่งถึงเราจะแพ้ทางแต่ก็อยากจะลองต่อสู้ นั่นแหละป้องกันไปก่อนเพื่อนโอ้ยเจ็บนิดหน่อยโจมตีไปเลยเพื่อน เจ้าทาเปจารา ว้าวโชว์ไปโอ้โหกระดองหนาไม่ช่วยเฮ้ยเจ้านี่เรบิลิน อุ้ยกล้ามเนื้อของมันนี่ช่างดูแปลกเหลือเกินโจมตีสามครับผมโอ้โห ไม่เอือ อืมสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราก็ชาร์จพลังไปเยอะๆอ่าปล่อยให้เจ้านี่จัดการเจ้านกเราไปก่อนยังไม่จู่โจมมาอีกนะ เอาละเดี๋ยวได้เห็นท่าไม้ตายเจ้านี่มา ว้า นั่นแหละกระโดดข่วนไปเพื่อน ว้าวฟวบ เจ็ดพันแปดร้อย ให้แรงกว่านี้มีอีกไหมนี่อาปากครับผม <laughs> เป็นตัวที่โจมตีได้แรงจริงๆเลยนะเปิดแพ็กการ์ดกัลลิมิมัสจัดไป อู้ วิ่งเงินเป็นร้อย นี่ ได้มาแล้วจ้า หนึ่งร้อยสามสิบ เจ ดับเบิลยู แถมปลดล็อกเจ้าแกลลิมิมัสให้เราทำการฟักได้แล้วนะอย่าพลาดกิจกรรมนี้เด็ดขาดนะครับผมเดี๋ยวเราก็มารวมร่างตัวอะไรกันดีเอ่ยอีริเตเตอร์ละกันอุ้ยสองชั่วโมงเจ้านี่เตรียมพร้อมจะทำการไฮบริดกันแล้วนะกำลังจะทำการไฮบริดกับเจ้าดิปโรคารัสอะไรสักอย่างนี่จะออกมาเป็นเจ้าดิปโรเตเตอร์ตัวนี้หลายๆคนน่าจะอยากเห็นใครที่อยากจะเห็นเจ้าตัวนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะเรามาลองเล่นตรงนี้กันดีไหมเออสองร้อยห้าสิบแบงค์นี่ผมมีโอกาสที่จะได้รับสัตว์ไฮบริดเอาละตัวที่เราอยากจะนำมาใช้งาน โอ้โห แน่นอนว่าต้องเป็นตัวกินเนื้อไปก่อนโอเคตามด้วยเอถ้าเป็นแบบนี้อ่าไม่ต้องคิดเจ้านกแน่นอนอืมโอ้ยนี่มันเฮ้ยโคตรโหดอินโดเรปเตอร์ gen สองจัดมาดิอือหือตัวไหนดีคาโนเรปเตอร์นี่ก็โจมตีแรงแต่ว่าเอาตัวน้ำบ้างต่อไปก็โอ้ยตัวพืชไม่มีเลยนะแย่จริงๆตัวน้ำอีกตัวนี่ขอเป็นตัวแรกละกันเอาละศึกแรกครับผมต้องรักษาชีวิตเยี่ยงชีพสายกินเนื้อตัวนี้ตามด้วยตัวน้ำที่โจมตีแรงๆแล้วก็ตัวเนื้ออีกรอบนึงไป การต่อสู้สุดพิเศษว้าโจมตีไปก่อนละกัน อินโดเรปเตอร์โอ้ยกรงเล็บสะบั้น โหดเกินเพื่อน เฮ้ยนี่มันโหดที่สุด โอ้โหมันชาร์จมาสองพลังโจมตีสี่ร้อย ยังยังเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวมาสู้ดีไหม เฮ้ยโจมตีสามครับผมโดนข่วนหน้าอุ้ยเป็นพัน อ่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเจ้านี่ โอ้โห เฮ้ยยังกับจระเข้ครับผม โจมตีไปสองแล้วก็ป้องกันหนึ่งนั่นแหละกัดมันหางสะบัดเฮือ แล้วก็เจอเจ้านี่โอ้โห พลังสามครับผม เฮ้ย จะตายไหมเนี่ยเอายังไม่จู่โจมโชคดีกลับมาเป็นเจ้านี่ก่อน โอ้โหย่องมาแบบน่ากลัวโคตร <laughs> โจมตีสาม นั่นแหละสังหารอินโดเรปเตอร์โอ้โห ยอดเยี่ยมเจ้าอินโดเรปเตอร์ที่สยองที่สุดเอาละด่านที่สองดูสิแม่ก็ต้องใช้เป็นเจ้านก แล้วก็คราวนี้เจ้าตัวนี้สุดท้ายแล้วสำหรับนกเราจะต้องใช้เป็นเจ้าเอ่อตัวนี้ละกัน รู้สึกว่าเลือดของอินโดแรปเตอร์นี่จะลดไปนิดหนึ่งด้วยนะ มาเลยจ้า โอ้โหโจมตี สี่ร้อยแปดสิบ ปะทะจระเข้ที่สุดยอด เริ่มมาก็ทำการป้องกันไปก่อน หงอนของเรานี่โคตรใหญ่โต ดูสิ พลังสองอย่างนั้นเหรอ โจมตีสองลดเลือดไปนิดนึงเพื่อน อุ้ยอุ้ยเจอตัวต่อไปถ้าไม่ป้องกันนี่อาจจะตายได้เลยนะ ป้องกันสองไปก่อน อู้มันโจมตีหนึ่งโจมตีสองป้องกันหนึ่งนั่นแหละ อุ้ยท่าทางมันจะชาร์จเพิ่มให้เพื่อน นี่เจอเจ้านี่ อืม พลังสี่ครับผม เจ้านกเราจะตายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ โจมตีสี่ โอ้โห มันล่อแบบนี้เฮือเจ้านกไม่รอด คราวนี้เราจะต้องสังหารมันไปก่อน โจมตีสองป้องกันสองจัดไปหางสะบัดเฮือ แล้วก็เจอนก โอ้โห โจมตีแรงด้วยนะ โจมตีสี่ปะโถ ไม่ อือหือ เรียบร้อยไปสอง ตอนนี้เจอเจ้านี่ สังหารมันไปเลยเพื่อน ไดโนเสาร์มีเกราะหลังเฮือ เรียบร้อย โอ้โห เราจะรอดถึงด่านไหนกันนะ แม่ทำไมไดโนเสาร์ตัวนี้ตาแบ๊วเหลือเกิน คราวนี้ได้เวลาเจ้าตัวนี้มาก่อน ตามด้วยอินโดแรปเตอร์แล้วก็เจ้าน้ำ แม่ตัวสุดท้ายมันเป็นนก ท่าทางอันตรายมาก ดูสิ คราวนี้นี่ โอ้ยโจมตีห้าร้อย เริ่มมานะครับ เราจะทำการป้องกันไว้ก่อน อ่า มันมีพลังสองใช่ไหมเฮ้ย เปลี่ยนตัวเอาเจ้านี่มาครับผม โอ้โห เจ้านกแสนโหดร้าย เฮ้ย ป้องกันได้ นี่ ป้องกันสองไปก่อน นี่ คราวนี้มันมีพลังสอง โจมตีมาสิ ยังไม่จู่โจมมาอีก โอ้โห เราก็ป้องกันสามละกัน อือหือ มันชาร์จเข้าไปเยอะ โจมตี อุ้ย ยังไม่จู่โจมมาอีก อ๋อ ปลิดชีพมันก่อนละกันเพื่อน นั่นแหละ อื้อหือ กัดเข้าไป โอ้โห ไม่ตายครับผม เฮ้ย โคตรโหด ไอ้นกตัวนี้ พลังเจ็ด โจมตีมาสาม เหลืออีก อุ้ย เหลืออีกสี่แต้ม อ่า เจ้าอินโดแรปเตอร์ ต้องปล่อยนายจัดการแล้วนะ โจมตีสามป้องกันหนึ่ง เฮ้ย มันป้องกันสามอีก เล่นโคตรฉลาด แล้วโจมตีโคตรแรง โอ้โห เราจะไหวไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ย พลังสี่ โอ้ไม่รอด มันโหดอะไรขนาดนี้ เล่นเท่าที่เล่นได้ละกัน สะบัดหางครับผมเออ แม่มาเจอตัวเทพ แล้วก็ตัวนี้ โอ้โห พลังตั้งเจ็ดร้อย ไม่ ไดโนเสาร์เตะเฮือ บอกเลยว่าเล่นยากสุดๆเปิดการ์ดกันเลยดีกว่านะจัดไปฟรึบฟรึบฟรึบ อุ้ยได้แต่ ดี เอ็น เอ นะครับผมแม่สำหรับใน part หน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะพามาดูเจ้าไดโนเสาร์ไฮบริดกันละกันนะใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแม่ไว้จะรีบมาต่อกันอย่างว่องไวแน่นอนถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ทำตอนหน้ากันด้วยนะอย่าลืมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ